หวัดดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Ocean Shooter อีกแล้วนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูเกมใหม่กันที่มีการอัปเดตเข้ามานะทุกคนสำหรับเกม แฟนตาซีออนไลน์นั่นเองน่าจะเป็นการสุ่มนั่นแหละนะทุกคนเป็นการสุ่มแจ็คพอตนะก็มาใหม่น่าจะ มีโอกาสได้รับเยอะอยู่ ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากทำการเล่นนะครับมีทั้งบัญชีฟรีนะทุกคนที่เพื่อนๆสามารถรับได้นะสามารถถอนเข้า TrueMoney Wallet ได้แต่ใช้คูปองค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย บอกไว้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนทำการสมัครแล้วถอนให้ได้ สิบ บาท หลังจากนั้นลบเกมทิ้งนะทุกคน เพราะตัวนี้ผมเป็น วี ไอ พี นะทุกคนย้ำเป็น วี ไอ พี ผมก็เติมไปเยอะพอสมควรนั่นแหละนะทุกคนผมก็อยากอยากรู้ว่ามันจะได้จริงไหมตรงนี้ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะ แนะนำให้เล่นเป็นสายฟรีผมว่าคุ้มกว่าอย่าไปเติมนะทุกคนมันเสียตังค์นะเล่นแบบสายฟรีค่อนข้างที่จะคุ้มกว่า เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้สายฟรีเล่นได้นะทุกคนสายเติมก็เล่นได้เช่นกันนะครับมาดูกันเราจะมาดูที่กิจกรรมกันดีกว่าด้าน ขวามือล่างสุดนะทุกคนจะมีคำว่ากิจกรรมกดมาที่ตรงนี้ หลังจากนั้นจะมีคำว่าเกมใหม่อยู่นะนี่นี่กดมาที่เล่นเดี๋ยวนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเล่นยังไงนะครับสำหรับตรงนี้นะครับสามารถรับคูปองตรงนี้ได้ด้วยนะ ทุกคนสังเกตดูคูปองของเรานะทุกคนจะได้รับครั้งละ ยี่สิบ คูปองนะฮะทุกคนเพื่อทำการสะสมถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet เอง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะทุกคนสำหรับการถอนของเรานะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เพราะตัวนี้นะครับผมมี วี ไอ พี สี่ ไงทุกคน วี ไอ พี สี่ ก็ขั้นต่ำของตรงนี้นะครับในการถอนเป็น วี ไอ พี สาม จะได้รับอยู่ที่ สิบ บาทนั่นเองเฮ้ยเยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ กดมาที่กิจกรรมกดมาเล่นเดี๋ยวนี้นะครับ มาดูกันนะ หลังจากนั้นเราเลือกเส้นได้เลยนะทุกคนนี่สังเกตเส้นตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการสุ่มของเราด้วยแหละแต่เรานะทุกคนจะทำการเล่นสูงสุดเลยสำหรับตรงนี้นะทุกคนอยู่ที่ เก้า แล้วก็เพิ่มตัวนี้เป็น ห้าร้อย นั่นเอง น่าจะหมดครั้งละ สี่พันห้าร้อย นะทุกคน สี่พันห้าร้อย เหรียญ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสุ่มได้ไหม มาลุ้นมาลุ้น ได้ไหมได้ไหมเฮ้ยโอ้ได้อยู่ พันห้าร้อย ทุกคน อ่ะ เล่นไปเรื่อยๆ คะแนนของเราก็ลดลงเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาสักลดสักเหลือเจ็ดเส้นก็พออ่ะ มันจะได้กับเขาไหมเนี่ย อ้าวทำไมไม่ได้อะทุกคนแจ็คพอต ทุกการสุ่มของเรานะตรงนี้นะครับจะเพิ่มสำหรับ คะแนนของเรามาดูกันได้ไหมโอ้โหเฮ้ยได้อยู่นะทุกคน Big Wing นะครับได้อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย เหรียญนะครับมาค่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆ ผมลองเล่นลองดูเฉยๆนะทุกคนว่ามันจะได้ไหม อ่ะลดลงลดลงลดลง เหรียญของเรา ใกล้จะหมดแล้ว ได้อยู่ที่ สองพัน เหรียญนะครับสังเกตดูด้านซ้ายมือของเราด้วย ตรงนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะ เฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โหเฮ้ยไม่ได้อ่ะ มาสุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆเหรียญของเราก็ใกล้จะหมดลงเรื่อยๆแล้ว เอาเฮ้ยได้ไหมไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมาดูที่กติกาของเรากันดีกว่าถ้าตรงนี้ครบเลยทุกคนโอ้โหเฮ้ยได้รับเยอะอยู่นะ มาสุ่มไปเรื่อยๆได้ไหม ไม่น่าคุ้มเลยทุกคนผมมองว่าไม่น่าคุ้มสุ่มค่อนข้างที่จะยากอยู่ ได้ไหมได้ไหมไม่ได้อีกแล้ว น่าจะเหลือครั้งสุดท้ายแล้วแหละนะต้องมีลุ้นแน่ๆเลย โอ้โหเฮ้ยไม่น่าได้อ่ะ โอ้โหบิ๊กวิงทุกคนได้ไหม ได้อยู่ที่ ห้าพัน กว่าแน่นอนเนี่ยคิดเดาๆนะ ห้าพันแปดร้อย เหรียญอ่าก็ถือว่าได้อยู่ โอ้โหเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่นะบวกอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย หมื่นสองพัน กว่าเหรียญนะครับอ่าบวกเพิ่มขึ้นอยู่นะ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้อ่ะ อ้าวเฮ้ยจะมีโอกาสได้รับแจ็คพอตไหมเนี่ย โอ้เฮ้ยทำไมไม่ได้เนี่ย มาโอเคนะทุกคนภารกิจของเรา สำเร็จเรียบร้อยแล้วแจ็คพอตได้ไหมไม่ได้อีกแล้ว มาเราจะสุ่มให้หมดเลยแหละนะ หมดเรียบร้อยแล้วนะทุกคน สรุปว่านะทุกคนเราใช้เหรียญไปเยอะพอสมควรนะทุกคนเราได้รับมาอยู่ที่ ยี่สิบ คูปองนะครับ เพื่อนๆก็ทำการกดคลิกรับได้เลย สุ่มค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะทุกคน สุ่มค่อนข้างที่จะยากหน่อย เดี๋ยวเราทำการกดคลิกกาออกหน่อยแล้วกันนะ อ่า มาดูกันนะว่าเราจะสามารถถอนได้หรือเปล่า ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการถอนออกมาเลยแล้วกันนะทุกคน เพราะตรงนี้ผมเป็น วี ไอ พี สาม ไง ถ้าเพื่อนๆไม่ใช่ วี ไอ พี นะทุกคนก็ถอนได้แค่ สิบ บาทใช้ หนึ่งพัน คูปองสะสมนานหน่อยนะครับ สำหรับสายฟรีนะ ถือว่าคุ้มมากๆ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะทุกคน สำหรับใครที่เป็นสายฟรี ผมได้รับมาแล้วนะทุกคน แล้วก็ถอนมาให้เพื่อนดูแล้วนะ ถือว่าคุ้มมากๆ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้เพื่อนๆรับชมแล้วกัน ไปดูมีตัวอื่นอีกไหมนะทุกคน ตัวที่เราจะทำการถอนก็คือ วี ไอ พี สาม นะ ใช้อยู่ที่ สองร้อย คูปองนะครับ ในการถอนเข้า True Money Wallet จำนวน สิบ บาทนั่นเอง มาดูทำการกดคลิกที่ถอนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอนออกมาเลยแล้วกัน สำหรับ Wallet ไอ ดี เลือกเป็น True Money Wallet เป็นเบอร์ Wallet นะครับ ให้เพื่อนทำการกรอกเข้าไปได้เลย ทำการกดถัดไป ทำการกดยืนยัน ตอนนี้ผมได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อย มาดูเงินเข้าไหม อ่ะ นี่ ตอนนี้นะครับ เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะ อยู่ที่ สิบ บาทนั่นเอง ถือว่าเข้าไวมากๆ ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะ สำหรับการถอนเงินเข้า True Money Wallet ของเรานะ เผื่อสนใจนะทุกคน เพื่อนๆก็ลองไปเล่น ลองไป สุ่มดูได้นะทุกคน ผมมองว่ากิจกรรมนี้นะทุกคนเป็นเกมมาใหม่แฟนตาซีสำหรับสายฟรีค่อนข้างที่จะยากแน่นอนเลยแหละนะทุกคน ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากเสี่ยงก็ลองไปสุ่มดูได้ เกมนี้ก็ค่อยๆเล่นนะทุกคนอย่าไปเติมนะมันอาจจะไม่คุ้มสำหรับเพื่อนๆก็ได้นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆไม่ได้กลับมานั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะ เพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ